ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเหนือพาลุยครับผม วันนี้บ่าวเหนือพาลุยจะพามาหักข้าวโพดครับ ข้าวโพดของบ่าวเหนือพาลุยเองครับ วันนี้เมนูบ้านๆครับผม ต้มไก่บ้าน ก็จะต้มไก่ทิ้งไว้นะครับ ก็จะมาย้ำกินตอนเตี้ยงกัน ต้มไก่แบบเจ้าไฮ่เจ้าสวนครับ ต้องมีอย่างหลายนะครับ ขาดบ่ได้คือหญ้าหวานของเขาครับ ใส่ลงไปเลย ต้มทิ้งไว้ครับ มีน้ำหวานๆ วันนี้เราก็มาหักข้าวโพดครับ เริ่มหักข้าวโพดของบ่าวเหนือพาลุยกันแล้วครับ อากาศก็ฮ้อนๆหนาวๆครับ อยู่แดดก็ฮ้อน อยู่ฮ่มก็หนาว ฮ้อนก่ออาหนาน <laughs> ข้าวโพดของ
เย็นเย็น
ครับหลังจากที่เขาได้หักข้าวโพดเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาตอดแหเอาปลากันสักหน่อยครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาตอดแหกันสักแป๊บหนึ่ง นี่กับแกมยำแรงครับ อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลาดุกวิ่ง ครับ กับข้าวยำแรงของเขา อันนี้เป็นปลาอีซกครับ สด ไป นี่ครับ เราก็ตอดแหปอแล้วนะครับ พอดีว่าเอาหมกพอดี นี่ครับ ผลงาน โอ้ เอาเลยครับ สามตัว สามตัว สี่ตัว ปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ครับ ผลงานของ หลังจากที่เขาได้ปลากันมา เขาก็มาทำต้มยำครับ นี่ครับ ต้มยำแบบบ้านๆ ครับ บ่ต้องไอ้พิธีรีตองอย่างหลาย อยู่ไฮ่อยู่สวนครับ โอ้ นี่ใส่หยังมานี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ แมงใน
มันเป็นเหลี่ยมเลยครับ
นี่ครับ โดนกับดักมาครับ ใน โอ้ ลาบสุดยอดเลยนี่นะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ผมไปใส่ในมา กินข้าวโพดก้าหนังกะ ใส่บ่วงแบบไหน ในซูบ่วง นี่ครับ อ๋อ ใส่กับดักแบบนี้กะ นี่นะ
นี่ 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 นี่
แหมครับ มันจะได้นี่อย่างกี้เขาผมได้ไปตัวนะ นี่ครับ
โดนแล้วนี่ มันโดนแล้วนะ นี่นะ
นี่สายมันนี่ อ๋อ จะแบบนี้มันก็ อ๋อ นี่พอเลยครับ นี่ครับ แมงในครับ
นี่คือสายมันเนี่ย
นี่ครับ เนี่ยต้องใส่บนเก๊าไม้กะ
บ่เลยดินกะ
อ๋อ ใส่ต๋ามดิน ต๋ามก้นข้าวโพดนะ นี่ครับ
โอ้ ปลาล้อมเนี่ยนะ ใส่ไปด้วย เพื่อกรมอนุรักษ์มาหา ที่นี่เหรอ พวกนี้ก็ได้มัดนี่
โอเคครับ เดี๋ยวเขาก็จะลองไปใส่ผ่องพ่อนอครับ เมนูบ้านๆ เขาครับ นี่ครับ ป๋าตี้เขาทอดแหมานี่ครับ ป๋าเลี้ยงเองครับ ปลาดุก นี่ก็จะ ส่วนป๋าจะนี่ นี่ป๋าช่อนนี่เขาจะต้มส้มครับ เปิ้นว่าต้มส้ม นี่ครับ ปลาจะลิเฮา ปลาช่อนครับ นี่ พันธุ์กำครับ ตัวใหญ่ครับ ปลาเลี้ยงเองแบบธรรมชาติครับ นี่เฮาต้องรอน้ำเดือดก่อน เครื่องปรุงเฮาครับ มีมะเขือเทศ มีส้ม นี่ครับ
มีครก
มีครกครับ เฮาตุ๊บเอาใส่แบบไอ้อยู่ตงอยู่ไฮ่อยู่สวนครับ นี่ครับ ขิง ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ผักชีครับ
แม่มาคือส้ม แล้วมาเอาของกินด้วยหน่อยนะ
ครับ เครื่องปรุงแบบบ้านๆ เฮา ต้มส้มปลาช่อน ตอนนี้น้ำต้มเฮาก็ได้เดือดแล้วครับ เฮาจะเอาปลาลงไปครับ ต้มปลานี่ต้องหื้อน้ำเดือดครับ นี่ต้มส้มปลาช่อนครับ ปลาจะลิบ้านเฮา นี่ครับ ใส่แล้วบ่ต้องก๋นเนาะ
ก๋นเตีย
ก๋นครับ เดี๋ยวมันจะแหลวครับ
โอ้ แว่นอย่างใหญ่ จะลินี่
ใหญ่ ตีไอ้ฟุกมันน่ะนี่ ฟุกตี้ตอดแหบ่ค่อยได้มันน่ะ
ลกน่ะ
ปุ้นน่ะ เมษาน่ะ น้ำแห้งอ่ะ นี่คือของ น้ำมันเยอะครับ เลยได้ตัวเดียว ปลาช่อน
ปลามันสุกแล้ว อาจจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะ
ครับ นี่
มะเขือเทศกับหอม
ใส่เลย ต้มส้มบ้านๆ เรา นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วเฮาครับ จิ้มปลาดุกครับ นี่เสร็จเรียบร้อยละ ต้องพักไปก่อนครับ ขาดบ่ได้ครับ ต้องมีมะนาวครับ ต้มส้มปลาต้องมีมะนาว ของทุกอย่างเก็บอยู่ในสวนครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวยามแลงบ้านเฮา แล้วก๋านแล้วงาน แล้วก็สักนิดสักหน่อยครับ นี่ครับ มีปลาดุกปิ้งครับ
มันจะนี่ละเนาะ
ส้มจีนนี่เฮาเยียะเองครับ นี่ก็ต้มส้มปลาจะลิครับ หรือปลาช่อน ต้มส้มแบบบ้านๆ
นี่ปลาดุกดิกเด้อ
เออ ปลาดุกครับ ปลาทุกอย่าง เฮาเลี้ยงเองครับ เลี้ยงเอง อยู่บ้านเฮาครับ อยู่บ้านนอก คอกนาบ้านเฮา วิถีชีวิตยามเย็นๆ ครับ กิ๋นข้าวกิ๋นปลาด้วยกั๋นเน้อ ครับแกะเอาสักหน่อย ว่า3 โมงแล้ว
นี่คณะเขียนไหน นั่น นี่มันเขียนไหน เล็ก
อืม ผมใส่หมูใส่ ล่ำ
ที่บ้านน่ะป่าที่มันจะแข็งกล้ามเลย แต่ว่าพื้นเนี่ยเดี๋ยวมันเนี่ยนะผมปลูกว่า
เหมาะเลย
มัน
กล้ามเหมือนนะ
ชอบอย่างกล้ามอ่ะเลยนะ มันพื้นเนี่ย
อย่างมากตาเหย
มาเลย
ให้พวกแขนเนี่ยยกตัวที่ของตอนนั้นตอนก็เฮ้ยที่
ไหนนี่เนี่ยไฟปาน
ง่ายไปก็ได้หรอแดดฮ้อนแดดมัน
แห้งอ่ะ อะไร
ก็ล้อหลอบได้มันเท่าไหร่ฮะ
เหมาะมีแห่เจ้าอ่ะจ้ะพอจะ ต้มปลาจะเลาะ
ปล่อย300 300ตัวนะ ตัว3 บาทก่อนนะ ตัวรุ่นเนี้ยโป้ง3 บาท
มันต้องไปอย่างปล่อยนะแต่ถ้าอยู่บนไม่ปล่อยอ่ะ
ได้ละ ปล่อยละเซ็ตมาแล้ว
ต้องปล่อยไม่เยอะนะ
คุณน่ะรอเมษาถ้าน้ำแห้งจะเป็น
ตา
ถ้าน้ำแห้งก็ลื้อบอคนเดียว เพราะว่าถ้า ที่สวนยางเมษามันชอบแห้งนะนั่น
เนี่ยอย่าถึงวันหัวหัน
แห้งมั้งเนาะ
อย่าถึงวันหัวหัน
เขาแม่มากรีดยางกับหัว บางทีก็ผมก็เม็ด ทุกๆโดนครับ
เดี๋ยวผมจะไล่กัน
ตัวผมตัวของ แอบของ
ลงน่าจะเอาขายเอาอ่ะ
แต่ตัวใหญ่ที่คนบอกให้เอากันนะ เหนียวนะ
จักที่เขาละ
ครับ เหนียว
จริงนี่ถ้าทำแห้งแต่ที่
นั่น
มามันของโอ้โห ของ ของของ
ค่ะ
ไปสร้างกับหม้อนะ
กอดกันนะ
มันป่าสามหน่อยนี่เนาะจ๋า
ต้อง
วันนั้นก็บอกว่า รถเต็มบ้านนะ ถามว่าไอ้
อ๋อที่เขาไปกินไอ้ อ้อมเดือน
มันว่าที่เดือนเนี่ยเนาะ
ว่ายังไปได้หนังมือไม่นะ
อ๋อต้มปลาใส่ผักหลายๆ ใส่
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวเหนือพาลุยครับน้อ
หัวที่เขามา
ก็อยู่ดีมีสุขกันทุกคนครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ
แหลกขึ้นมาได้สองตัวจะเละมันลุยลงเนี่ยมันบอกให้อยู่เนาะมันหมื่นเลย
ปลาดุกเนาะ
เดี๋ยวจะไปมดจะบอก